สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ มาอัปเดต ลูกหมูชุดนี้นะครับ หมูชุดนี้เป็น ที่เหลือจากไอ้ บ้านงานนะครับพี่น้อง เมื่อคืนก็มาเอาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นรวมเป็นสี่ตัวนะครับ ตัวนี้เป็น แลนลอยนะครับ จะเหลือตัวเมียอยู่สองตัวนะครับ เราคัดไว้ตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง แต่ตัวนี้ก็สวยอยู่ครับ นี่จะเป็นตัวผู้นะครับ ที่ตอนแล้ว บ้านงานเพิ่น เอาไป เดิมทีมีอยู่เจ็ดตัวนะครับ ตัวนี้ เหลืออยู่ ตัวที่จะขายพร้อมเป็น เนื้อ ก็มีอยู่สองตัวนะครับ แต่ตัวนี้ก็สามารถทำพันธุ์ได้นะครับ เต้านมก็ สวยนะครับ ตัวนี้น่าจะ 13 เต้านะครับ ตัวนี้ แต่ว่าผม ยังบ่รู้ว่าจะเอาไว้ทำพันธุ์หรือบ่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ ราคาหมูเริ่มขยับขึ้นมาแน่นะครับ แต่ตัวนี้ที่แน่ๆ จะเอาไว้แทนแม่เขานะครับ ตัวนี้ เพราะว่าแม่เขารู้สึกว่าจะ อายุหลายแล้วนะครับ ก็พอดี จะผสมไว้อีกรอบหนึ่ง บ่รู้ว่าจะเป็นทำเป็นขุนหรือว่าจะ ทำเป็นพันธุ์แท้นะครับ สองอย่าง ว่า ราคาหมูสามพระมานี่ขึ้นเทื่อละ 4 บาท 4 บาทนะครับ แต่ว่า สำหรับเขียงก็ยังคง แถวบ้านผมก็ จะมี จับอยู่ที่ 60 บาทนะครับ 55 ถึง 60 บาท แล้วแต่เขียง แล้วแต่เถ้าแก่นะครับ อยู่ประมาณนี้ แต่ว่า ผมขายให้บ้านงานนั่น ผมก็ขาย 65 บาทนะครับ คือว่าเราส่ง ขายปลีกให้ บ้านงาน ผมส่งที่ 65 บาทนะครับ ก็ได้บวกมาอีก 5 บาทหรือ 10 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลกำไรมานิดหน่อยนะครับ ตก หมูน้ำหนักยังบ่หลายนะครับ หมูน้ำหนักแค่เฉลี่ยอยู่ที่ 70 กว่ากิโลนะครับ ตกตัวละ 4,000 หน่อยๆ นะครับ ตัว 4,000 กว่าบาท แต่ว่าก็ พอได้เลี้ยงน้องต่อไปนะครับพี่น้อง พอได้ ซื้ออาหารให้รุ่นน้องๆ เขากินนะครับ แล้วก็ มาชุดนี้ ตัวนี้ เป็นหมูสามสายนะครับ ตัวนี้เป็นหมูสามสาย ให้อาหารไปแล้วนะครับ ก็ผมเชื่อว่า ถึงหน้าเขียง พ่อค้าเขียงเขาจะจับให้ยังบ่ทันได้เพิ่มราคานะครับ คือว่าเขายังบ่ทันได้ปรับขึ้นนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆ รายใหญ่ต้องปรับขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขียงถ้าบ่มีหมูบ้าน ส่วนมากก็ผู้ง่ายก็จะเอาหมูจากรายใหญ่มาให้ลงเขียงนะครับ ลงเขียงแล้ว พอเขียงเขา รายใหญ่ปล่อยมาให้ราคาสูง จั่งใดเขียงก็ต้องมาจับหมูบ้านไปแทนไอ้หมูฟาร์มอยู่แล้วนะครับ หมูฟาร์มนี่ หน้าฟาร์มเขาจะปรับขึ้น ปรับขึ้น แล้วก็เขาจะปรับตามราคาเลยนะครับ บ่คือหน้าเขียง หน้าเขียงนี่ก็จะบ่ปรับขึ้นแต่ว่าช้านะครับ เบิ่งลาดเลาสถานการณ์ เบิ่งความหนาแน่นของหมูนำนะครับ ถ้าว่าหมูยังหนาแน่นอยู่ เขาก็จับคงราคาเก่านะครับ เพราะว่าเขาก็ได้กำไรหลายอยู่แล้ว แต่ผมเชื่อว่าจั่งใดนะ หมูฟาร์มต้องปล่อยราคามาสูงแน่ๆ นะครับ แล้วก็เขียงก็ต้องจำเป็นต้องมาจับหมูบ้านนะครับ เพราะว่าหมูบ้านจะถูกกว่า แล้วก็หมูบ้านถูกกว่า ทีนี้ก็จะมีการปรับราคาขึ้นให้หมูบ้านแน่ๆ นะครับ แต่ว่าก็อดใจรอไว้จักหน่อยนะครับพี่น้อง แต่ว่าผมเชื่อว่าออกพรรษานี่จั่งใดราคาต้องมีปรับขึ้น น่าสิบ่รู้ว่าจะปรับขึ้นจักบาทนะครับ แต่ว่าผมที่แน่ๆ นั้น จั่งใดต้องปรับขึ้นแน่นอน เพราะว่าทุกปีเป็นแบบนี้กันทุกปีนะครับ แต่ว่าก็ซอมๆ ถ้าเบิ่งสถานการณ์ไปนำนะครับ ผู้เลี้ยงก็ชะลอ ถ้ามีกำลังก็ชะลอไปก่อนนะครับ มีทุนแหน่ก็ชะลอไปก่อน คือตอนนี้นะครับ ตอนนี้ ลูกหมูทางผมก็บ่ได้ขายเลยนะครับ เอาง่ายๆ ว่าบ่ได้ขายเลย ก็เป็นการดีอย่างหนึ่งคือกันว่าเราจะได้หมุนทุน หมุนทุนหลายนะครับ คือลูกหมูนี่ ทุนเราน้อยก็หมุนได้ไวนะครับ หมุนได้ไวก็จริงอยู่ แต่ว่าเงินเราก็ได้บ่หลายคือกันนะครับ การขุนหมูก็เป็นการออมเงินอย่างหนึ่ง แต่ว่าถ้าผู้กำลังทรัพย์บ่หลายก็พอ คือจั่งซี้ล่ะครับ คือผมกำลังทรัพย์บ่หลาย คือเราก็จะปล่อยให้บ้านงานไปนำแหน่ แล้วก็ถ้ามีผู้ซื้อลูกหมู แต่ว่าเราก็ขายลูกหมูไปนำนะครับ คือหมุนเวียนเงินทุนอยู่ในคอกเรานะครับ แต่ว่าก็ คือสถานการณ์ช่วงหว่างหั้นนี่ก็คือค่อนข้างจะแย่ๆนะครับ คือลูกหมูผมบ่ได้หมุนก็มาใช้ทุนเก่ามาขุนไอ้หมูชุดน้อยนะครับ คือเราบ่ได้ขายลูกหมูเอาง่ายๆนะครับ คือทีนี้ผมก็ได้มาขุนเองทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกหมูสองสายนะครับพี่น้อง นี่ อยู่นี่ก็จะเหลือน่าจะ 11 ตัว 4 2 4 6 น่าจะเหลือ 11 ตัวนะครับ จาก 13 เหลือ 11 นะครับ ก็จะมีตัวเมียอยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะครับ ผมก็บ่ทันได้แน่ใจ นี่ครับ คือแม่อายุหลายเขาจะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตัวหลอด ตัวนี้ตอนแรกคลอดมาจะสมบูรณ์นะครับพี่น้อง นี่จะมีอยู่สองตัวนะครับ ก็ง่ายๆว่าแตกไซส์นะครับ คือบางตัวคือจั่งซี้ ตัวน้อยๆจั่งซี้ อาจจะถูกไอ้เต้านมที่น้ำนมไหลบ่ดี หรือว่าบ่อุดมสมบูรณ์นะครับ แต่สำหรับตัวจั่งซี้นี่ เขาก็ถูกเต้านมที่ดีแหน่ นี่ครับ อายุเขาก็พอสมควรนะครับ แต่ว่ารอบหน้าผมจะเฮ็ดเป็น บ่แน่ใจ ยังบ่ทันแน่ใจว่าจะเฮ็ดเป็นพันธุ์แท้หรือบ่ แต่ว่าก็มีตัวสำรองแม่เขาไว้คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแลนร้อย กับตัวนั้นผมคิดว่าจะเก็บไว้นะครับ เหลือตัวเมียอยู่สองตัวอยู่นั่น เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งฝั่งทางนี้นะครับ ครับ ตัวนี้จะมีด้วยกัน 15 ตัวนะครับ มีทั้งสองสายแล้วก็สามสายรวมกันนะครับ ให้อาหารกันครับ ก็ตอนนี้ก็พ่อค้าเขียงถึงจะ <coughs> ยังบ่ปรับราคาให้เราก็บ่เป็นหยังนะครับ เดี๋ยวก็มีโอกาสแท้ๆ ผมคิดว่านะครับ ตอนนี้คือบางคนเพิ่นก็ว่าแบบปรับเป็นแค่ปรับหน้าฟาร์มให้เราดีใจซื่อ เขาจะบ่ คือบ่ปรับขึ้นจริงนะครับ แต่ว่าผมว่าฟาร์มใหญ่เขาก็ต้องการความอยู่รอดของเขาคือกัน จั่งใดเขาก็ขายหมูขุนให้เขียงแพงแน่นอนล่ะครับ สังเกตเบิ่งได้ว่าถ้าเขียงนี่ ถ้าเขาปรับราคาขึ้นมา เขียงนี่จั่งใดก็โทรหาหมูบ้านแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้เขียงก็พออยู่อยู่ อดใจรอครับ ช่วงออกพรรษา หลายหลายคนก็มือเก่าๆแหน่เพิ่นก็ว่า รอหลังออกพรรษานี่ล่ะครับ ว่าช่วงนี้ก็คือ รอหน้าฟาร์มใหญ่เขาปรับราคาขึ้นนะครับ แต่ว่าเราก็หมุนตามความสามารถของเราไปเรื่อยๆนะครับ ผู้มีทุนหลายก็เลี้ยงหลายนะครับ ผู้มีทุนน้อยก็คือผมก็เลี้ยงเอาตามมีตามเกิดไปก่อน คือช่วงนี้จั่งใดคนก็ย้านอยู่แล้วครับ บ่ย้านราคาตกต่ำก็ย้านราคาอาหารนะครับ ที่บ่กล้าเลี้ยง อีกจักหน่อยถ้าหมูปรับราคาขึ้น พวกพ่อแม่พันธุ์ก็ต้องมีคนถามหานะครับ ไปเรื่อยๆ ระบบหมูมันเป็นแนวนี้ครับ เพราะว่าถ้าบ่มีแรงจูงใจให้คนเลี้ยง มันก็จะเงียบๆแหน่ครับ เพราะว่าเรื่องราคาแหน่ ถ้าราคาอัปขึ้นมาคนมักซื้อหมูแพง ช่วงหมูแพงน่ะจะหากันนะครับ หาหมูมาเลี้ยง พอหมูปรับราคาขึ้น คือช่วงหว่างหั้นนี่ก็มีคนหลายเจ้าขาดทุนกันหลายครับ เพราะว่าซื้อลูกหมูแพง ช่วงนั้นก็ลูกหมู 2,500 ถึง 3,000 นะครับ แล้วก็มาขาย ทีนี้ราคามันก็ตกนะครับ ช่วงที่จับหมูก็ราคาก็ตก ตกคือ ซื้อลูกหมูตัวละ 2,500 มาขายหมูกิโลละ 65 บาท ขาดทุนกันเป็น 3-4 หมื่น หรือว่า 5-6 หมื่นอยู่ครับ ได้ยินมาหลายหลายคอก คือช่วงหมูปรับลง ช่วงหมูปรับราคาลง จะบ่มีคนถามหาลูกหมูเลยครับ เพราะว่าเขาก็ย้านคือกัน ย้านบ่ขึ้นนะครับ แต่ว่าบางคนก็บ่ย้าน ก็ยังคงซื้อลูกหมูเข้าเลี้ยงคือเก่า เขาอาศัยระยะยาวนะครับ คือพวกเลี้ยงมาโดนจะรู้นะครับ เพราะว่าอาศัยแต่ตอน ตอนมันปรับขึ้นปรับลง ราคามันบ่ค่อยนิ่งดอกครับ สินค้าไอ้พวกจำพวกหมูนี่มันก็เป็นเทศกาล เป็นหน้า เป็น คือบ่มีเทศกาลคนก็บ่มีแรงจูงใจจะซื้อเนื้อหมูนะครับ คือถ้าหลังออกพรรษาแล้วก็คนเราก็มีการจัดงานรื่นเริงอิหยังแหน่หลายอย่างนะครับ คือตอนอยู่ในพรรษาก็คือเป็นแค่ ง่ายง่ายว่าเป็น มีแต่งานขาวดำแล้วก็ส่งโรงเรียนนะครับ ส่งโรงเรียน ถ้าถูกช่วงปิดเทอมแฮ่งแย่แรงครับ พวกเขียงก็จ่มกันหลาย ผมก็บ่ได้รู้เรื่องราคงราคาอิหยัง 100% ดอกครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าการคาดเดานะครับ มันเป็นการคาดเดา ก็อิงความเป็นจริงนำนะครับ เพราะว่าช่วงของทุกปีนั่น ช่วงออกพรรษาหรือหน้าฝนจั่งซี้นี่ เนื้อหมูก็จะบ่ค่อยได้ขายนะครับ เพราะว่าอาหารการกินมันหลายนะครับ คือเห็ด ปลา ปู กบ กุ้ง หอยจั่งซี้ มันหลายนะครับ คนก็ คือบ้านนอก คือบ้านผมนี่ก็เป็น เฮ็ดอาชีพสวนยางเนาะครับ คือยางก็บ่ได้กรีด กำลังทรัพย์เขาก็จะบ่ค่อยมีนะครับ คือก็พออยู่หากิน หาส้อนฮวก ส้อนกบ ส้อนเขียด พอได้กินก็หากันไปนะครับ คือชีวิตบ้านนอกมันก็จะประมาณนี้นะครับ โดนโดนก็ซื้อเนื้อซื้ออันนี้แหน่ ถ้ามีกำลังช่วงได้กรีดยางก็คนก็มีกำลังทรัพย์ซื้อ มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ พออิหยังพอประหยัดได้ก็จะประหยัดนะครับ พูดถึงว่าเนาะ เอาอิงตามความเป็นจริงนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็สู้ไปครับ เกษตรกรคนเลี้ยงหมูมันก็เลี้ยงระยะยาวนะครับ จั่งสิได้รู้ว่าต้องวางแผนแบบใดแบบใดนะครับ ถ้าเลี้ยงตามกระแส เลี้ยงตามกระแสนี่ ขึ้นขึ้นลงลงก็เจ๊งครับ คือทุนเราก็จะหาย เราก็ได้เริ่มใช้ทุนใหม่อยู่เรื่อยเรื่อยนะครับ คือของผมบ่ได้ขายก็บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าก็เราก็เลี้ยงเลี้ยงไป อาศัยระยะยาว คือพวกแม่พันธุ์พวกนี้ ถ้าบ่ได้ขายผมก็เอาขึ้นไปทดแทนนะครับ ผมก็จะปลดแม่เก่าออก แม่ใดที่มันแก่แก่อายุหลายหลายก็ผมก็จะปลดออกนะครับ คือตอนนี้ก็เหลืออยู่ สอง สี่ หก ประมาณหกแม่นะครับ แล้วก็ชุดออกใหม่ ชุดออกใหม่ก็จะประมาณสามสี่แม่ แล้วก็ตัวเก่า มันก็มาหมุนอยู่นี่ ถ้าเรา เอาง่ายง่ายว่าเราผสมไว้ ผสมไว้ ถ้ามีคนมาถามซื้อช่วงหมูปรับราคาขึ้น เฮาก็ขายครับ ก็เท่านั้น มันก็ง่ายๆ นะครับ คือขายก็ ผมก็บ่ได้ขายราคาที่สูงแรง คือแม่อุ้มท้อง คันถ้าช่วงนั้น ช่วงก่อนๆ ผมก็ขายอยู่ 18,000 ถึง 20,000 บาทนะครับ ที่แม่อุ้มท้อง 1 เดือนนะครับ ผสมพันธุ์แล้ว ถามว่ามันแพงบ่ ก็พูดถึงว่าคนเลี้ยงใหม่ๆ น่ะ ก็จะรู้สึกว่ามันแพงนะครับ แต่ว่าเฮามาไล่ตามการลงทุนแล้ว ตามการลงทุนที่หมูตัวหนึ่งน่ะ จากอยู่ในท้องแม่ แล้วก็มาเกิด มาอนุบาล แล้วก็มาขุน เพื่อจะได้ผสมนะครับ มันบ่แม่นที่แพงเลย เพราะว่าหมูตัวหนึ่งก็ใช้ทุนอยู่ประมาณเดือนละพันนะครับ ใช้ต้นทุนอยู่ตัวละพัน เพื่อจะมาอุ้มท้องนะครับ หรือกว่าหั้นไปอีก เทิงค่ายา เทิงอันนี้นะครับ ผมคิดคร่าวๆ คือตัวละ 1,000 บาทนะครับ หมูตัวหนึ่งเพื่อจะผสมได้ก็คือ 8 เดือนนะครับ 8 ถึง 10 เดือน น้อยๆ ละ ต้นทุนมีอยู่ ค่าอาหารก็ต้องมีหมื่นบาทแล้วครับ ต่อตัว ประมาณนี้นะครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากได้ถูก อยากได้ไปลงทุนเองก็ซื้อตัวน้อยนะครับ ตัวน้อยผมก็ขายให้ ตอนนี้ถ้ารุ่นนี้ผมก็จะขายอยู่ที่ประมาณ 4,500 ถึง 5,000 บาทนะครับ เพราะว่ามันเกินอนุบาลแล้ว แต่ว่าถ้ายานมตอนนี้ผมก็ขายอยู่ 3,500 นะครับ ประมาณนี้ ตามราคาหมูปรับขึ้นปรับลงนะครับ ถ้าราคาหมูปรับขึ้นแพงกว่านี้ผมก็ปรับขึ้นคือกันนะครับ เพราะว่าต้องมีผลกำไรขึ้นคือกัน หมูพันธุ์นะครับ ที่จะเอาไปเฮ็ดทำพันธุ์ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ลองเลี้ยงเบิ่งครับ เลี้ยงตัวน้อย หรือเลี้ยงตัวใหญ่ หรือพร้อมผสม หรือว่าผสมแล้ว มันคุ้มทุนกว่ากัน ก็ลองคิด ลองศึกษาเบิ่งครับ นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ